สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ S นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เวลาที่เราสมัครนะครับ เราไม่ควรมีเงินติดอยู่ในซิมนะครับ เพราะมันอาจจะหักได้นะครับ แล้วก็เน็ตแต่ละตัวนะครับ บางคนก็อาจได้ บางคนก็อาจไม่ได้นะครับ อาจจะใช้ไม่ได้ทุกตัวนะครับ ก็ต้องลองกดกันดูนะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สอง ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ อันนี้ตัวที่สองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน ห้าห้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ อันนี้ก็ตัวที่สามนะครับ ก็ให้เราลองกดกันได้นะครับ ถ้าใครได้ตัวไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาแจกอีกนะครับ ขอบคุณครับ